ตอนนี้ตามนักเรียนไปดูแปลงผักนะคะ ผักสวยๆค่ะ นี่ผักชี
ดูอ่ะ ดูผักอ่ะ ดูผักนี่อ่ะ อร่อย ไหนไหนไหนตรงไหน
นี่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 
อันนี้ อันนี้ อันนี้
เปิด นี่นี่นี่กินครับ โอ้โห
อร่อยไหมอร่อยไหม
โค้ง
ซื้อมาปุ๋ยได้ปะ
เออควรปลูกอีเนาะปลูกอันนี้แหละ
ปลูกอีกไหมผักเนี่ย
เออปุ๋ย
อุ้ยแต่ถ้าหมดหน้าหนาวปุ๊บมันจะไม่ค่อยสวยนะ
เออ นั่นแหละ
ไปปลูกอันนี้แหละ
ไม่ปลูกคะน้าด้วยล่ะ
เออ ใช่
ชนะนะครับสามสิบครับ โอ้โหสี่สิบเพื่อน
ดีได้สี่สิบบาท
ใช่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 การค้ากำลังดีเลย
ชอบไหม
จะหมดแปลงแล้ว
หมดไปแล้วครับ ปลูกไหมครับหมดปลูกไหม
มา กูถ่ายมั่งกูอยากเป็นตากล้อง
ไม่สน
อ่ะ ถือ
สวัสดีครับ
เดี๋ยว
เดี๋ยวนะ
มาปลูกผัก เอ้ยไม่ใช่
มาถอนเก็บผักเลย
มาเก็บผักนะครับ
ถ่ายให้ครูก้อย อย่าพูด
ถ่ายให้คุณครูนะครับ
วันนี้ผมตะกั้งลงมือครับ
อย่า ถือดีๆหน่อย
นี่ครับ เพื่อนผมครับโน้ต
นี่อะ
ครับ ผมหลานตะอ้วนครับ แล้วก็ตะโปยครับตะโปยตะโปย
สี่สิบครับสี่สิบครับโอ้สี่สิบครับ
ได้เท่าไหร่ครับ คุณโน้ต
สี่สิบครับสี่สิบครับ
สี่สิบบาทนะครับ
ครับครับ
ไหนนี่ครับโฉมหน้าคนปลูกครับ
นี่ถ่ายภาพถ่ายภาพแล้วก็จบคลิป
นี่ครับนี่ครับ
ดูผัก
เลย
เดี๋ยว
อย่าเพิ่งโอเค
ดูผักครับดูผักนี่ครับ คนปลูก เออ
เอ อ